ทำอารมณ์ให้เป็นเพลงลูกทุ่งนะครับส่งใจไปถึงคุณหมอและเจ้าหน้าที่ที่กำลังทำงานอยู่ นะครับแต่ไม่ถึงกระดีดดิ้ง
คุณหมอคะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ กระสายกระสับนอนไม่หลับมาหลายคืน ตีสองตีสามคุณว่าใจ
จะลับไหล คุณหมอคะ หนู
ให้หมอช่วยดู จะบีบจะนวดเชิญหมอตรวจให้ถึงใจ ตั้งแต่เจอหมอก็นอนหมอมารักษา
อ่าโอเคครับพอครับทนไม่ไหว ลูกทุ่งเนี่ยถ้ามันร้องเลแบ็กช้ากว่าทำนองนิดหนึ่งมันจะเพราะว่าลูกทุ่งเนี่ย ลูกทุ่งเนี่ยเขาร้องเขาเรียกเลแบ็กคุณหมอคะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับช้านิดหนึ่งเขาเรียกภาษาดนตรีเขาเรียกเลแบ็ก มันจะช้าหน่อยแต่ว่าต้องไม่เลแบ็กทุกท่อน ถ้าเลแบ็กทุกท่อนข้างหลังมันจะขมวดขมวดตามขมวดตามขมวดตามนะครับเพราะฉะนั้นเอาสักท่อนหนึ่ง ร้องช้าช้านิดหนึ่งไม่เป็นไรฮะสไตล์ลูกทุ่งเราทำได้ เลแบ็กเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะร้องร้องที่หลัง ประโยคที่มีท่อนคำท้ายสุดยาว คุณหมอคะหนูนอนไม่ค่อยจะหลับ กระส่ายกระสับนอนไม่หลับมาหลายคืนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตัวอย่างนะคำว่าคืนเนี่ยเราอาจจะช้าไปนิดนึงก็ได้นะครับภาษาดนตรีเขาเรียก lay back แต่ห้ามเอาไปใช้กับการประกวดร้องเพลง นะผมน้ำย้ำทุกครั้งที่มามาถ่ายทอดให้พี่เพราะถ้าพี่ร้อง lay back แล้วไปร้องประกวดนี่คือถูกตัดคะแนนแน่นอน นะ มัน lay back ได้ถ้าพี่เราถ้าพี่เรียนรู้อีกนิดนึงว่าเราจะต้องได้และได้แค่ไหน นะครับอ่ะมาใส่จริตนะน้องพี่แล้วก็ดูเนื้อไหนๆเราจะดูเนื้อแล้วดูเถอะครับไม่ได้ว่าอะไร ก็นี่ที่ผ่านมาเนี่ยนะดูเนื้อยังผิด มันไม่
มันเร็วมันมันไวไม่ได้ อะไรไอ้ไอ้ตุดๆอะไร
อ่ะถ้าพี่จังหวะยังไม่ได้พี่ เจ็บซะอีก ทำอะไรกินดีโว้ย
เดี๋ยวกินไก่ร้องให้เสร็จก่อนวะ
อ่ะ ถ้าพี่นะการฝึกเพลงอย่างเงี้ย คุณหมอคะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ กระส่ายกระสับนอนไม่หลับมาหลายคืนนี่คือร้องให้ตรงจังหวะถ้าร้องในแบ็คกระส่ายกระสับนอนไม่หลับมาหลายคืนเห็นไหมครับมันจะช้า ยาฉีดยากินอ้าวคนละท่อนดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะ
นะให้อภัย
กระโดดไปก็กระโดด
ไม่แล้วแกงมาอยู่ข้างๆ
ไม่มีเนื้อยังไงก็ได้
ไม่มีเนื้อ
ยังไงก็ได้
ว่าโว้ย อ่ะเชิญครับ ใส่จริตให้เต็มที่นะครับแล้วก็ร้องด้วยความ นะ อารมณ์เพลงนี้เราต้องอ้อนร้องแบบอ่อยเหยื่อหมอ ให้หมอก็ชอบเราให้ได้ ดูการอ่อยเหยื่อของพี่ครับเชิญ